สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็ มาขนหินคลุกนะครับเนี่ย รถดำ ดำได้แล้วก็จัดเลยครับ ขนไปให้ร้านออกัสโปรนะครับ ฝนตกทุกวันนะครับมันแฉะ เขาก็เลยอยากได้หินคลุกสักคันหนึ่งนะครับ นี่เจ้าของก็มานะ เนี่ย เอาไปทำอะไร
เอาไปเทหน้าร้าน
โอ้โหหินเปียกๆด้วยครับ อันนี้มาเอาหนึ่งคิวนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทขายเป็นคิวนะครับอยู่นี่ ไม่ต้องชั่งนะครับ โอ้ เต็มเยอะเลย นี่นะหนึ่งคิวหนึ่งตักพอดี โอ้โหเยอะอยู่นะ มาดูจะไหวหรือเปล่า รถเรา เติมน้ำมันแล้วครับที่รั่วนะครับเติมมาก่อน เดี๋ยวจะดำไม่ได้อีกซวยอีก โอ้ ยุบเลย โอ้โห เอาอีกเอาอีก อันนี้มันหก เอา ได้จริงๆครับ โอ้โหหนึ่งคิวก็เยอะอยู่นะครับ เต็มกระบะพอดีเลย โอ้โหได้ตักกว่าเลยนะครับ สุดยอดเลย โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอ้ใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวแปะไว้ก่อนเดี๋ยวมันร่วง เยอะกว่าที่คิดอีก
นึกว่าจะแถมอีก นึกว่าจะแถมอีก
โอ้พอแล้ว มันจะเอาอีกนะ
เอาอีกแล้วนะแถมอีกได้อีก
โอ้พอแล้วไปไม่ไหวแล้ว
ตาบอกคิวขึ้นแน่ ยังแน่เลย
เอา ดูครับเต็มเยอะเลย โอ้ ดูบางโคลนติดดินเลยครับ ไปเดินทาง ไหวหรือเปล่าเนี่ย ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับนี่ร้านออกัสโปร นะครับเขาเปิดร้านขายของนะครับ เป็นร้านของชำนะครับขายกับข้าว นะครับ ขายผักขายปลานะครับของสด แล้วก็มีกับข้าวมีขนมเด็กน้อยนะครับ ขายอยู่ที่บ้านนะครับ เล็กๆน้อยๆ ตอนนี้ของก็ยังไม่เต็มร้านนะครับเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ก็ให้ดูนะครับประมาณนี้ นี่เจ้าของร้านเอาฝากช่องหน่อย ไม่ได้ทำคลิปแล้วเหรอ เอฟซี
ไม่ฝาก
ถามหา
ไม่เอาไม่ฝาก
โอ้นี่ฮะซื้อหินคลุกมาใส่เขาครับ ตรงนี้หน้าร้านเชะนะครับ ไม่รู้ว่าจะยกไหวหรือเปล่านะครับหนักมากเลย ดูยางจนแบนหมดนะครับ เชฟมาลุย อ่ะ แชมจัดการเลย เดี๋ยวจะลองดำดูนะครับ ว่าจะไหวไหม โอ้ ไหวอยู่ โอ้ไม่ไหว โอ้ไม่ไหวครับหนักเกิน นะครับดูหินครับ เปียกๆด้วยนะครับ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวให้แชมเอาลงก่อนนะครับ ไม่อยากฝืนเดี๋ยวมันจะ บอกจะพังอีก
ทั้งก็ซ่อมสิครับ
เอาลงมาเลย เอาไปเทตรงไหนด้วย
แค่แต่ตรงนี้
เอา เอาลงประมาณหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวลองยกดูอีกรอบ ไม่ไหว
เมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่เลย
ก็มันหมดแรงแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็พังอีก เดี๋ยวเอาลงอีกหน่อยครับ